ใครคิดชื่อร้านวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้สิไปถามคนสร้างเอาเอง เปิดร้านเปิดไฟเรียบร้อย
สงสัยน่าจะผู้จัดการ
เรียบร้อยเปิด รอตรวจสอบ วันที่สองนี่น่าจะวันที่ดี ไอ้นั่นก็ยังอยู่ที่เดิม
เรียน ลืมปิดประตู
รอลูกค้า
มึงเห็นแบบกูใช่ไหม
เป็นไรหรอ
เสื้อขาว
อ๋อชุดสูททำไม ไม่ถึง
ผีมาโครงกระดูก
อืม
โครงกระดูกแน่เลยไอ้เหี้ย
ไหนดูส
รู้แล้ว
ิ มุมกล้องปกติธรรมดาอินฟราเรดไม่มีอะไรด้านหลังไม่มีฝาแฝดหลังหัวไม่มีอะไร แต่กูเห็นแม่งหันหลังน่าจะได้อยู่ อันนั้นน่าจะบั๊กบั๊กแอนิเมชันอันนี้ขาตามปกติขาตามปกติ
เอาดิ
เอาเป็นนะทำอะไรแป๊บนึงเดี๋ยวขอเวลาไปเช็ค Discord แป๊บนึงนะออกเข้าใหม่ แม่งไม่ ไม่มันช็อต โอเคไม่น่าจะปกติละ โอเคปกติละไม่ช็อต ใช่โอเคต่อ
ผมก็ได้เปิด
ไปต่อเลยนะครับเดี๋ยวทำนี้ต่อเอง เอ่อ
คนคนใช่ไหม
ก็จากตรวจสอบในกล้องแล้วว่าใช่
คอแปลกๆนะ
ก็ก็เขาเป็นผู้ชายนี่ ของหมดแล้วกูจะเติม
โอ้โหชิบหาย
ของหมดกูเติมไงเนี่ย
เรนชี้ชิบหายไอ้เหี้ยขึ้นมาเป็นหน้าเลยเรน
เออคิดว่าเราผิดสินะจ้าแต่ขอพูดอย่างหนึ่งเรียกชื่อข้าผิดอีกแล้วนะ
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยยุ่งกับปากผีกูรำคาญ ตัวอักษรพิตัวอักษรตัวเลขแปลกๆแต่ตรวจสอบในกล้อง
ปิด
ไม่มีตุ๊กแกไม่มีอะไรเออไม่มีไม่มี คนธรรมดาปะจากการตรวจสอบแล้วไม่มีอะไร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ผู้จัดการกูว่าใช่
หันหลัง
โอ้เหี้ย
เพราะว่ามันมีสี่เฟส ไอ้ นี่ปะ ปิดไอ้เหี้ยกูรำคาญ
มึงขึ้นมาทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เออ ลงไปไอ้เหี้ยตืบหน้าลงไปดิแม่งผีเหี้ยแน่น้ำไหม
ขึ้นมาทำไม พ่อทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้อยู่กับกลัวกูไอ้กูกลัวผีกูก็ด่าอยู่ดีอ้าวรอรอตรวจสอบก่อนจะคุณทำอะไรตรวจสอบ ไม่มีตุ๊กแก ไม่มี ในกล้องไม่หายแต่กูขอไปเช็คอะไรด้านนอกก่อน กูเห็นอะไรแปลกๆด้านนอก เดี๋ยวแปลกๆในกล้อง ผิดปกติ
ขึ้นมาทำเหี้ยอะไรขึ้นมาครึ่งตัวมึงไม่ลง
ผิดปกติปิดร้านครับผมไม่ขายครับไม่ขายครับ ไม่ขายให้กับคนเหี้ยอย่างมึง
เจออะไร เจออะไร
เออเจอหน้าด้านหลังอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงมึงอยู่นิ่งๆนะ
You forgot to finish my order.
ปล่อยแมวมากวน
It's all right.
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เนี่ย
เดี๋ยวมันจะแดกพวกกูแทนนี่แหละ
I remember you.
ขึ้นมา
ก่อนที่น่าจะแดกพวกกูไอ้เชี่ยเนี่ยจะแดกกูก่อน
ไม่แต่กูอะมึงจะจับตู้เย็นกูทำ
เปิดเปิดร้านได้
มึงจะจับตู้เย็นกูทำไมไอ้ผีเหี้ยเนี่ย
มามาลูกค้าคนต่อไป
ผีเชื่อกูไหม
เติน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 
คอยดู ตัวอ้วนเชีย
เหนื่อยวะ
กินเยอะหน่อย มีบางอย่างผิดปกติ
เออเป็นเรื่องสิก่อน
Judge Brillet,
มาเดี๋ยว ทำการตรวจสอบก่อน
I like it.
สอบจากกล้อง
ตัวอ้วนเกินไป
ไม่มีอะไรเจอไม่หายด้านหลังไม่มีฝาแฝดทุกอย่างเคลียร์ ในกล้องไม่เห็นอะไรแปลกๆด้านหลังปกติ
โอเคขาย
แต่มีสมสมอย่างหนึ่งหมดแล้วนะเอาไปเถอะอันนี้เติมไม่เป็นแป๊บแมวมากวน เออมีของหมดเดี๋ยวจะทำไงวะ
เอาเหี้ยลืมเติมเนื้อ
ของหมดทำไงวะ
ไอตัวด้านข้างกูมันจะแดกกูก่อนเนี่ยไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวไปนู่นนะไปเช็คด้านนอกกัน ต๊อกกูเติมไงเนี่ย แต่ว่าปิดเพลงน่าจะดีกว่า ปิดเพลงละ
Here you go.
Here we go อ้าว
มึงขึ้นมาทำ
Perfect.
ขึ้นมาทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเห็ดเนี่ยลง
Just how I like. I have a problem.
กูบอกให้ลงไอ้สัตว์เนี่ย
ไอเชื้อรา เฮ้ยมีส้มข้างๆจับเป็นจิ้มจับจิ้มหัวเลยไหม ไปแล้วเว้ย เฮ้
คุณจะกินลูกอมของฉันพันอะไร
ยืนอะไร พี่เขารอน้ำปะไปหนึ่งนะ
กดแม่
พี่เขารอน้ำได้ปะ เช็คเขาหน่อยดิกูกดไม่ได้ มันเอาน้ำปะ
แม่เขาบอกว่า อืมแม่คือลูกว่าคุณจะกินลูกอมของฉัน หนึ่งร้อยอันยอมรับกับปฏิเสธกูปฏิเสธ
อืมหนึ่งร้อยอันกูว่าเบาหวานว่าแบบน้ำตาตายห่าละ ปล่อยเฮียเข้าไป แม่งลมหาอะไรไม่รู้กูไม่ใช่เด็กนะเว้ยเฮีย แต่พวกกูวัยทำงาน
มึงขึ้นมามึงก็ขึ้นมาสิ
พวกกูแม่งเด็กฝึกงานแต่พวกกูไม่ใช่เด็กนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะ
มึงดูเห็ดขึ้นลายไอ้เหี้ย
ไอ้ไอเนี่ยไอเชื้อราเชื้อราจากอะไรนะไอเกมอะไรวะซีรีส์เอออะไรนะ
ไอ้เหี้ย
จำจำไม่ได้ว่ะ
จำไม่ได้เด็ด
เออ
เด็ดบายเหรอ
เป็ด เป็ด
อะไรเห็นอะไร
ตรวจสอบ
เห็นอะไร
ตรวจสอบก่อนเปล่ากูปิดทีวีเฉยไม่มีอะไรเอ้ยอย่าเปิด
That's one hundred fifty.
เปิด เปิดเปิด เปิด
เปิดแล้ว
ไม่มีอะกูบอกเฉยอันนี้คือบอกว่าอย่าถ้าบอกให้เดี๋ยวนะ บอกคือต้องฟังนี้ปิดร้าน ปิดร้านเว้ยหรือย้ำคำว่าปิดแบบย้ำย้ำสามครั้งอ่ะอันนั้นค่อยปิดเว้ยถ้าพูดว่าปิดไปเฉยๆอันนี้อย่าปิดแค่ครั้งสองครั้งไม่ต้อง เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
โอเคโอเค
อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพวกกูโดนในด้านหลังมึงแดก
โอเคเธอ
ครับเลย ต่อใส่นี่ก่อน
ไอ้เหี้ยเก็บแล้วเสร็จ
ร้อย
เก็บแล้วนะครับคุณลูกค้า ไอ้สัส
Here's your order.
ขึ้นทำไม
มันขึ้นมาช้าจังวะ มันมันขึ้นมาทีละนิดเหรอ
อืมมันขึ้นมาทีละนิดเว้ยมันมันตามความผิดของเราน่าจะประมาณสี่ครั้ง สี่ถึงห้าครั้งอ่ะแต่ที่เดาแต่ที่เดาแต่ต้องเช็คในนี้ดีกว่า เดี๋ยวขอดูในนี้ก่อน ประมาณเท่าไหร่ ไม่มีบอก กูออกไปเนี่ยออกจากตรงนี้ ก็ไม่มีบอกโอเครอลูกค้าคนต่อไป
กูเห็นแล้วกูอยากแบบตัดหัวมันมาต้มอะ
ลุงลุงเอ้ย
Shawarma.
เล็บเล็บลุงแปลกๆขออนุญาตเช็คในกล้องว่ามี ตุ๊กแกไหม
And don't make it too greasy. My doctor already nags me enough.
ไม่ไม่เป็นไม่มีอะไร
Sure, that will be
สิ่งที่ผิดปกติอย่างเดียว
มีเด็กตุ๊กแกไอ้เหี้ย
สิ่งที่ผิดปกติอย่างเดียวก็คือเล็บเดี๋ยวขอไปเช็คด้านนอก ว่าปิดเถอะเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าตายหากันมาใหม่ปิดร้านปิดร้านปิดร้าน อ่าล่ะดูกันว่าไอ้ที่นี่จะออกมาซ่อมพวกกูไหม
Walk all this way for nothing.
ไม่ขึ้นวะ
They shut the window right
ยิ้มหาพ่อมึงไง
No respect for elders anymore.
มึงเนี่ย พ่อมึงอะ
เผยนา
น่าหี เอ้ยเหี้ย
โอเคจำไว้เลยว่าเล็บดำเล็บดำคือปลอดภัย
ไอ้สัส
จำไว้แล้วเล็บดำ
เอาไอ้เหี้ยแล้วกูเดินไม่ได้ เอาไอ้เหี้ยแล้วกูเดินไม่ได้เหี้ย
ยังกดเลยได้อยู่ไม่มีปัญหาอะไรหรอกโอเคเพราะว่าเล็บดำมันแค่บั๊กมันบั๊กของ texture เฉยๆลูกค้า เช็ค ตรวจสอบ
Uh, hey, one shawarma.
อ่าชิ้นเดียว
ในกล้อง ปกติไม่มีอะไรตุ๊กแกไม่มีไม่มีไม่มีโอเค
Sure, I'll find it. Honestly, it's kinda scary out here at night.
บริการได้ ตามปกติ
ผัด
But well, your shawarma's worth the risk.
โอเค แต่ แต่เออ
Got it.
ไอ้เหี้ยแต่ด้านหลังเนี่ยเกะกะกูเนี่ย
อ่าฮะ
Just a moment, it will be ready.
แต่คนนี้บริการได้ตามปกติ
อย่าเกะกะนะ
Alright, I'll wait.
โอเค วางกระดาษทุบ
ฮะ
จัดมา
แป้ง
จัดมา เอามา เอาเอามา เอามา
เรียบร้อยครับต้องลูกค้า
เอาไป แล้วมึงจะขึ้นมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัสมึงมาอมควยให้กูเหรอ
เอออ่ะเข้าพูดถึงนะ
Nice, now the shadows don't look that bad.
วันนี้ถ่ายคลิปนะไอไอเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่สองเนี่ยถ่ายคลิปแล้วนะ
อ้าว
เอออัดไว้แล้ว
อ๋อโอเค
อืม กรุณาใช้คำพูดอย่าจันไร
<laughs> โอเคขอโทษไอ้พี่สัส
อืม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 เห็นใช่ไหมเห็นเหมือนกันใช่ไหมอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดอย่า
ปิด
ตรวจสอบ
What?
ปิดปิดไอสัตว์คอหักอย่างนี้ กูไม่ให้มึงแดก
Alright, that will be.
กูเห็นเลยไอ้เหี้ยเดินมา
ไอสัตว์แม่งเดินมา สองคนไม่พอไอห่าแม่งหักคอตัวเองโชว์ด้วย
One hundred fifty. Close the window. But he is still inside.
มึงดูด้านหลังมึงดิ
He never left.
เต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 
We never leave.
เตเต
นั่ง
เตเต
ไหนตามันอ่ะ
มันไม่ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีตาไอ้โมเดลเนี่ยมันไม่มีตา
ไม่เห็นตา อ๋อคือมันมีแค่ปากโอเค
มีแค่ปากกับจมูกแค่นั้นเพราะมันคือไอ้เชื้อเชื้อราที่มันแบบโผล่มาจากหัว จากเกมอะไรเนี่ยกูลืมไปแล้ว สักว่า The Walking Dead ไม่ใช่ไม่ใช่ The Walking Dead มันซีรีส์ซอมบี้ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่
ตอนนี้อัดคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่อาคลิปอยู่ ลูกค้าตรวจสอบลูกค้าก่อน
โอ้โห
Please.
ตาตาดูตา
Late dinner?
สังเกต
เออ
Yes, my kids already ate, but I skipped.
อือหือ
Can't cook after today.
กูไม่ขายให้ศพโว้ย
That's one hundred fifty.
มันคือศพเหรอ
ประมาณนั้นน่ะ
Wonderful kids are fed. I only wanted something small for myself. And even that I can't get, please go.
แล้วด้านหลังเราเนี่ยไอ้เหี้ยจะเอายังไงเนี่ยขึ้นมาทำท่าอะไรไหมวะ
ก็ปล่อยแม่งไว้งั้นน่ะ
เฮ้ย
ไม่ต้องห่วงเปิดปิดไฟเล่นเฉย
โอเคแล้วไป กูเดาว่ามีกันทุกคน ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เจอจิ้งจกเลยวะ
ๆเออไม่รู้สิ
นั่นแน่เลย
ไหนเนี่ย
เฮ้ย
คนเมาอันนี้คนเมาน่าจะปกติใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่ไม่
คนเมาไม่ถือว่าถือว่าผิดปกติ
ไม่
ตรวจสอบ ตรวจสอบลูกค้าตามขั้นตอน
Hiya, one shawarma.
งอ
โอ้โหไอสัตว์กูปิดแล้วไอ สัตว์กูเป็นโรคกูรู
Is nothing without food.
ไอสัตว์หลังมันเป็นรูมันเลยกูเป็น โรคกูยังเป็น
Alright, that will be one hundred.
โรคกลัวรูอยู่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ดูเกียนอ่ะ
You closed the window before I eat?
แดกไม่เป็นผู้หญิงมึง จะแหกปากครับพ้องเหรอ
Order with one shawarma.
โอ้โหเหี้ยหลัง
This is dinner.
หลังรูเต็มเลยสัตว์
เออไอ้เหี้ยแม่งกูยังเป็นโรคกลัวรูอยู่อีก ไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
มัน
ไม่
คือไอ้โรคกลัวรูอ่ะให้เห็นรูปกติธรรมดามันไม่เป็นไรเว้ยถ้าเห็นเยอะๆแบบแล้วมันแบบดูเละๆอ่ะไอ้เหี้ยนี่น่าไอ้เหี้ยเนี่ยคนกลัวรูมันจะกลัวมากเว้ย นะเปิดได้ตาม
มันดู มันดูน่าเกลียดอ่ะ
มัน
Working at the gas station nearby.
มันมัน อ้าวลูกค้าใหม่ลูกค้าใหม่
Give me one shawarma.
ตรวจสอบ
เฮ้ยลูกน้อง
ตรวจสอบตามขั้นตอน
Sure thing, one hundred fifty.
ไม่มี ไม่มีอะไรลูกค้าคนนี้ปกติบริการตามปกติ
สายมา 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 thank you
ใช่
thank you สายะ
อ๋อเหี้ยแม่งไอ้เหี้ยไอ้หมดอะไรหมดว่าแม่งกู เติมไม่เป็น
Here you go.
เอ๊ะงงอยู่เหมือนกัน <laughs> ทำไมเรียกว่าเลนชี่
Better than our better.
เออ เป็นเดนทีนั่นผู้หญิงไปตายะนี่ผู้ชาย ใช่ ใช่ปะ
อืมอืม
ถูกใช่ไหม ปิดไฟโอเคทุกโอเคปิดร้าน
ไป มึงอยู่คนเดียวนะตรงนี้
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาใหม่ถ้าให้ดีมึงกลับไปด้วยกูไม่ต้องการ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
แต่ว่าไป กลับบ้าน กลับบ้านไปหาลูกหาเมียเอ้ยเดี๋ยวกูไม่มีกูไม่มีนี่หว่า แต่แกน่าจะมีนะ แต่แกน่าจะมีนะ
มี
ไม่มี มีแต่แมว
มีแต่ยังไม่มีลูก
มีแมวมีเมียมีเมียไม่มีลูกส่วนกูไม่มีมีแต่แมว ที่แม่งตอนนี้มาป่วนกูอยู่เนี่ยแม่งมาป่วนกูจัดเลย
เอา ดูตัวนั้นอยู่ป่ะตัวนั้นอยู่ป่ะ
ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกไอ้เหี้ยแม่งไม่ไปไหนหรอก เปิดร้านตามปกติ
เปิด
เดี๋ยวแมวมากวน
โคตรน่าเกลียดอ่ะ หน้ามันอ่ะ
อืมมันเป็นเชื้อราอย่าจำแต่สังเกตนะแม่งเป็นแบบจากซีรีส์หนังเกมเนี่ยแหละเหี้ยกูจำชื่อไม่ได้อ่ะ เอ๊ะ หน้าหนาวอ๋อนี่หน้าหนาวนี่นะ หน้าหนาวปีใหม่
หน้า
One shawarma, please.
หน้าหนาวปีนี้พี่จะแพ้
เปิดไอ้จัดเปิดอินฟราเรดแล้วไหมไอ้นี่มาดูก่อนมาดูก่อนมา
One hundred fifty.
ดูก่อน
Great, thanks, it already smells amazing.
ให้ดู ในกล้องดูในกล้อง เปิดอินฟราเรดเปิดอินฟราเรด จับความร้อนอ่ะ ไม่ได้มองกลางคืน
<laughs>
ตื้อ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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะขอเปิดเพลงก่อน แล้วก็ขอดู
อย่าเพิ่งไป เอาไหม
พอละอ่ะอ่ะปิดเพลง
มึงทำอะไรอ่ะเต้นเหรอ
ใช่แล้วก็ กูไม่แดก
ไอ้เหี้ยนี่กูไม่ให้เด็ก
เดี๋ยว จะบอกก่อนนะอย่าได้
You just shut the window on me, I'll remember that.
นิสัยเหี้ยๆจากกู ไปนะเว้ยขอบอกก่อน เช็คในกล้องว่ามันไปได้ยังไปแล้วเปิดร้าน
โอเคเปิดร้าน
เตอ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 
มันขึ้นมาทำท่าเหมือนแบบโอ้ยโอ้ยช่วยช่วยด้วยช่วยทำ
ก็ถ้าโปถ้าปกติเพราะว่าผีอ่ะ
ไปปลอดภัยปิดร้าน ไปปิดร้าน คนหมดละไป
เฮ้ยยังยังยังเราต้องบริการให้หมดก่อน วันนี้จนกว่าหัวหน้าจะให้กลับเราห้ามกลับเลยไม่งั้นโดนไล่ออก
ใช่ ยิ้ม
เงินที่เราเราเงินที่เราหามาเราก็ไม่ได้นะเว้ย
ปิดปิด ปิด
ตรวจสอบ
ปิด ยิ้มมันยิ้ม
ของมันตายเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไม่จำได้เนี่ยถ้าคนยิ้มอ่ะห้ามมองหน้า ไม่ได้อ่านตรงนี้นะเฮียจำมาจากการดูช่องอื่นห้ามมองหน้า
แล้วกูปิดจะเป็นอะไรปะเนี่ยมันจะขึ้นไหมเนี่ย
ก็ผิดปกติอย่างเงี้ย แต่จำไม่ได้ว่ามันเป็นไรอะตอนห้ามมองหน้ามันอะจำไม่ได้ แต่จำได้คือห้ามมองหน้ามัน
กูเต็มตัวดูด้านหลังเลยจะขึ้นเปล่า
เช็ค
จะขึ้นไหม
เช็ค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  ไป
ไปยัง
ยังไม่ไป อ๋ออ๋ออ๋อใช่จำผิดจำผิดอันนี้ห้ามมองหน้าถูกแล้วแต่เราต้องบริการบริการตามปกติห้ามมองหน้าก้มหน้าก้มหน้าลงเฉยๆแล้วก็บริการตามปกติเลย ก้มหน้าแล้วบริการตามปกตินี่จำได้ละ
ทำไม เร็วเร็วเร็ว ยิ้มทำไมเนี่ย
วัตถุดิบบดเป็นหนึ่งอย่างอ่ะ
เสิร์ฟผัดเหี้ยเนื้อ
ไปหนึ่งนะเดี๋ยวไปเอาเนื้อมาให้ แร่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 
กูหันไปมองได้นะแต่แบบ
อย่า
หน้ามันอะว่า
อย่างเงยอย่างเงยเว้ยบอกเลยอย่างเงยอ๋อไอ้นี่ไอ้นี่คือเนื้ออ๋อ โอเคแล้วก็พับส่งอย่าห้ามมองหน้าจนกว่ามันจะไป โอเคไปละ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 
ไปยัง